สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อกโกแลต ตอนนี้เราก็อยู่ที่ chocolateville นะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีบัตรขายแล้วก็บัตรอะไรนะเขาเรียก
บัตรขายหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ได้แลกน้ำอะไรใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแลกบัตรกันเลยนะคะ ที่เหมือนเราซื้อบัตรใช่ไหมหนึ่งร้อยแล้วเขาจะใช้เป็นส่วนลดอาหารก็ได้ใช่ไหมแล้วก็จะแลกเป็นไอศครีมของเล่น ป๊อปคอร์นก็มี โอเค นี่เราได้บัตรแล้ว
ไหนไหนไหนขอดูบัตรขอดูบัตร
ตอนนี้เราก็อยู่วิวด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในอีกนะคะ มันมีแบบ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ใครที่แบบอยากมามาได้เลยนะคะ
เฮ้ยมันคือลูกลูกบอล
ลูกบอลจริงแล้วก็เขาทำ
สี
สี วันคริสต์มาส เขาจะโชว์การแสดงหมีใช่ไหม
อ่า
รอดูนะ รอดู หาร้านแลกไอติมตั้งนานแล้วทุกคนเพิ่งได้กิน มีอีกใบหนึ่ง คูปองอีกอันหนึ่งตะกี้เราแลกเป็น ป๊อปคอร์นก็ได้นะทุกคนนี่ เดินทางแล้วก็กินชาแบบนี้ แล้วตอนนี้เราจะรออะไรนะหิมะ นั่งรอก่อนไหม ตะกี้เขาประกาศแล้วนะว่าเหลืออีกสิบนาที จะปล่อย หิมะแล้วทุกคนรอดูนะ ออกแล้ว ทุกคนออกแล้ว ตอนนี้ได้หยุด หิมะหมดแล้วอ่าอะไรนะ หน้าหนาวหมดแล้วทุกคน แล้วก็มารอให้พระคุเมฆ นี่เปียกหมดเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าอีกรอบนึงเขาจะปล่อยประมาณอีกกี่ทุ่ม ไม่ก็เราจะรอเล่นอีกนิดนึง ไม่ก็จะกลับเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อย แล้วก็ signature ตรงนี้ก็จะเป็นหิมะตกนั่นเองนะทุกคน ใครที่จะมามาได้เลยทุกคนรอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจ NURO ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย